เราจะพาคุณไปร่อนกับผู้ชายที่ไมกคาลอนและนี่คือกบรันวันนี้ครับออกมากันมืดๆเลยนะตีทุ่ทมมานนี้สามทุ่มครึ่งงงอยู่ว่าจะไปไหนแต่เอา,อางี้แล้วกันครับคิดได้ว่าเดี๋ยวจะไปรับน้องคนหนึ่งเดี๋ยวโรหาน้องก่อนแล้วก็องพาน้องไปดูว่าถน,นน เส้นที่แบบโรแมนติกในกรุงเทพเนี่ยมีเส้นไหนบ้างป่ะไปกันเลยดีว่ครับกบรันครับใค่ะฮ <by> uh ัลโหลไบมินพี่กบนะ uh huh. ทำไรอยเมี่ยนอากำลังใส่เส้ค่ะวายว้ายตายแล้ว เดี๋ยวพี่จะไปรับหนูแล้วก็พาไปเที่ยวถนนที่แบบสวยๆในกรุงเทพขำคืนนะจ๊ะ Yes ขอเกีียดแกๆเนาะใช่ต้องให้ต้องต้องให้หนูมาให้พี่อ้อนแล้วจะหายเดี๋ยวไปรับครับผมจะเจอกันเดียวเจอกันดีค่ะบายนคือจริงๆวันเนี้ยกะว่าเตรียมไว้จะไปสักสามถนนครับ หลักๆสักสามเส้นพอไปดูกันว่าจะโรแมนติกไหมช่วงกลางคืนถ้าโรแมนติกก็โอเคถ้าไม่โรแมนติกคอยว่ากันจะถึงยังครับพี่ใกล้ละเดี๋ยวไปยูเทนกลับครับหยุด GPS แป๊บหนึ่งนะน้องอยู่ฝั่งกระนูนบ้านพี่อยู่ฝั่งกระนี้หัวสะพานชนกันแค่แกทันไหมไม่ทันใช่ปะ ไม่รู้อะปกติไม่เคยออกกลางคืนไง่ต่นเต้นตื่นเต้นปกติออกแต่ช่วงกลางวันกลางวันใสๆครับอีพีนี้ใสใสใสๆสใสใสไม่เท่าไหร่ฟ้าแลบด้วยน้องน้องน้องคนนี้คือใครครับใบมิ้นท์เหรอใบมิ้นท์ก็เป็นพิตี้ MC ที่แบบรู้จักกันมาประมาณสัก2อสมปีละน้องน่ารักอยู่แล้วก็เป็นน้องสาวอีกคนหนึ่งที่คุยยัง บ่อยๆว้าวครับผมแล้ววันนี้เขาหลมตัวมากับพี่ได้ครับกับพี่นัตดีโอเคสวัสดีครับตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับพี่ตอนนี้รอน้องครับผมน้องกำลังลงมามาลุ้นกันว่านางจะแต่งตัวแบบไหนครับผมเย่ให้เดาว่ใส่เสื้อสีอะไรครับสไตล์ใบมิ้นท์เหรอครับผมพี่ว่าสีโทนอ่อนๆคิดว่านะ เราเพิร์อาจจะสีเดียวกันงี้โอ้น้อถ้าสีเดียวกันแสดงว่าใจตรงกันโอเคครับทุกคนน้องมาแล้วน้องใบมินจ้าสวัสดีครับ <c oughs> ขอบคุณมากวันนี้มาร่วมกับพี่นะึ่งเอพีแต่เสียงพี่จะแบบพิ้นเงกว่านี้เสียงแฮมแฮมเนาะใช่ <c oughs> แฮมสเ่่์นะ นนหนูเหนือเสน,น่ห์เหนืนกอก็รอดเดี๋ยววันนี้จะพาหนูไปดูว่าถานนในกรุงเทพ,พอ่ะมีเส้นไหนที่แบบดูจะโรแมนติกบ้างอ๋อนี่ชุดหนูหวานทีเดียวใช่เออเมื่อก<ๆ>ีต้ตากล้องถามว่า,วาให้พี่ถ่ายว Hands ่าหนูจะใส่ชุดสีอะไรอ่ะหนู้ว่าพี่ตอบอะไรว่าพี่บอกว่าต้องโทนอ่อนเผื่อๆจะเป็นสีแบบนี้อ่าเนี่ยเราเป็นคู่กันใช่นไหมคะเป็นไงเป็นไง เปะปะล่าคืนใส่คลื่นใจเราต้องกันอยู่แล้วใช่ไปเลยมะไปค่ะไปเลยลุยไปครับผมล็อกรถไม่ให้ลงโ อกทุกคนว่าใบมิ้นเนี่ยรู้จักามาประมาณสักสองสามปีใช่ค่ะสองสามปีได้แล้วงานแรกที่เราเจอกันก็คือมีมีน้องคนหนึ่งน้องผมเนี่ย <c oughs> บริษัทออกแกนไนท์อยากให้น้องส่งรูปเพื่อใบงานด้วยกันไบงานแบบใช้พิธีเยอะใช่ใช่งานนั้นงานใหญ่มากใช่แล้วใบมิ้นก็ส่งมาแล้วก็ได้ใช่ไหมใช่ก็ทิง้งทายไปด้วยฝาก จะา,านาด้วยนะคะอ่อนออนอ่อนออนเบาๆจำได้ว่าวันนั้นอนะเราไปด้วยกันสองงานใช่ค่ะเช้าตั้งแต่เช้าตรู่เลยงานหนึ่งใช่ป่ะครบวสองแล้วเย็นอนะพอเสร็จจากงานนะนะั้นอะหนูก็ไปกับพี่อย่างเงี้ยอีกงานหนึ่งใช่ต่องานเย็นเสร็จประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะก่อนโควิดสักปีนึงอะเนาะใช่ค่ะอืมปีแล้วก็มา,าอีกปีหนึ่งก็โควิด ช่แล้วก็โควิดมาถึงทุกวันนี้ใช่ไม่ได้เจอกันเลยใช่ไม่ได้เจอกันเลยจริงเพิ่งมาเจอกันนะครับวันนี้แหละสวยขึ้นสวยขึ้นครบรอบสองปีครบรอบสองปีคบกันเลยปะล่ะสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นยืนยันขอบคุณค่ะสวยขึ้นแต่ก็ผอมเหมือนเดิมอ่ะอาอผอมเหมือนเดิมหนูกินเยอะมากเลยนะคะเนี่ยจริงหรอจริงนี่กินเยอะหรอวะกินเยอะอ้วนขึ้นเยอะเลยเหรอจริง นั่นแหละก็เป็นที่มาที่เราได้เจอน้องแล้วแต่ว่าเราคุยกันบ่อยๆใน Facebook <Sell. S 1> แซลน้องแซลเก่งน้องสวยน้อง <laughs> น้องลงรูปแต่ละรูปอะ่ะใครอยากรู้ว่าพี่กบไปแซลน้องเพราะอะไรไปตาม Facebook น้อง <laughs> เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยฟิป <laughs> ไปดูแล้วจะรู้ว่าทำไมถึงต้องไปแซลน้อง <laughs> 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 ก็ดูแต่ละชุดดิ <laughs> โอ๊ย อย่างเมื่อคืนนะกระต่ายอะ่ะโอ้ยไปบันน oh, uh ี่ไงค่ะของเพยบอยที่ผด้อบยี <h <h <h> <h ่สิบปีอ๋องานเมื่อคืนใช่เราก็แบบหุยกระต่ายน้อยของพี่นี่เลยว้าวตัดกับมาเราเข้าสนนเส้นราชดำเนินตรงหน้ากรมแผนที่ทหารฝั่งนี้ก็เป็น สนามมวยรัดดำเนินท mm hmm. างหน้าเราซ้ายมือแต่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาขึ้นถนนเส้นแรกที่เขาบอกว่าถ้ากลางคืนมา mm hmm. โรแมนติกมาก mm hmm. อย่าเห็นกันเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูว่าจะโรแมนติกจริงเปล่าแล้วใบมิ้นจะชอบไหม oh. ไปแล้วเส้นแรกครับเคยมาไหมไม่เคยคะ่ะเส้นนี้คือ ทางที่จะข้ามสะพานพระรามแปดไปลงพระปิ่นเกล้าลงบ้นลมราชชนนีลงสิริราชอ่ะเดี๋ยวเราไปช้าๆเดี๋ยวหนุมมองดูหนูจะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ยเขาจะมีไฟเป็นเส้นๆบนสะพานอ่าม,มองไปด้านล่างซ้ายมือ แล้ด้วยบรรยากาศเห็นว่าเห็นว่าเห็น่าสวยจีนสวยไหมชอบไหมชอพี่อะไชอบป่ะเราจะกลับไปให้ใบมิ้นไ์ด้ยชมอีหนึ่งรอบกับบรรยากาศบนสะพานพระรามแครับผมเราต้องเห็นสองฝั่งเนาะใช่เราต้องเห็นสองฝั่งเพราะว่าทำอะไรก็ต้องเห็นให้หมด หมายถึงอะไรครับหมายถึงเวลาดูใจพี่ก็ต้องดูให้หมดนะจ๊ะนี่ในฝั่งนี้ก็จะแบบพลมองเนี้ยเราจะเห็นแสงไฟจากด้านบนเห็นป่ะที่ลงมากระทบกับกับแสงสลิงเห็นไหมด้านบนเห็นไหมสวยสวทางสภานมีก่อนมาฝากด้วยคิดวหว้นะคะใช่คิดว่าคิดมาก่อนแล้วยังอาจำได้เขาบอกว่าหัวใจถามหัวใจหลายตลบ คืนนี้เขานัดพบไปดีไหมถ้าไม่ไปหาเขาเราเสียใจแต่ถ้าไปหาเขาเราเสียว้าวคิดเราเองคิดเราเองคิดเราเองตอนแล้คิดเราเองครับ <laughs> ผมไม่บอกไม่บอกไม่บอก <laughs> แต่สวยนะ <laughs> บรรยากาศสวยนะคนเนี้ยเนี่ยหนูมองไปหนูก็จะเห็นกลางคืนเขาชอบมีคนมาแบบยืนตรงรานสะพานแล้วก็ดูบรรยากาศตกปลากันม้างอะไรมัาง สวยๆครับกับสะพานพระรามแปดเป็นไงล่าจำปะได้อยู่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 แสดงว่าได้ได้ต้องได้แล้วจะมาได้อยู่แปลว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ผ่านไปกับหนึ่งเส้นทางโรแมนติกของกรุงเทพ พี่พาใบมิน้นมาชม,มสวยนะสวยนะยิ่งมากระโดดยิ่งรู้สึกแบบบนสะพานมีอะไรแบบสวยงามมากาอยากจะจอดรถก,กลางสะพานเลยอะเส้นที่สองมาแล้วเส้นนี้ใบมิน้นน่าจะคุ้นเคยถนนราชดำเนินเพราะว่าเนี่ยทางด้านนี้จะเป็นภูเขาทองด้านซน้ายม,มือเราเห็นไหมครับที่เวลาช่วง ลอยกระทงเขาจะชอบมาเดินเล่นภูเขาทองกันแล้วก็โซนในนี้จะเป็นโซนที่สมัยก่อนอ่ะเขาจะเป็นแหล่งที่ขายพล้ค่าบริเวณนี้มินกระแพงเลยทั้งหมดครับผมจะเป็นโซนขายส่งพลกอัตช์แล้วก็ลานนี้จะเป็นลานพระพามหาเจษฎาบดีใช่ที่ตามถูกต้องนะครับลานนี้ก็จะเป็นที่แบบ กลางวันคนก็จะมาถ่ายรูปกลางคืนก็มาถ่ายรูปสวยๆเพราะว่าไฟก็จะสวยและโดยโดยทรงขององค์พระพาเนี่ยก็จะสวยด้วยดูดิมวที่นั่งโลหะประาสาทที่นั่งโลหะปราสาทเป็นไม่ดีที่ในโลกสวยไหมไม่ใช่โลหะทุ่มข้างหน้าเป็นหลักหนูไม่ไม่รู้ไหมใช่ท่านุสอริชัยสมรภูมิไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น<ล>อน,นุสาวรีย์ใช่ใช่อันนี้เป็นอน,นุสาวรีย์สาธิปตปไตยข้ามาเพื่อันนี้เป็นสนามหลวงนี่นะเส้นนี้เราจะลาะลอบวิ่งวนรอบสนามหลวงครับ,รบนี่เป็นอีกหนึ่งเส้นที่ที่บอกว่าจะพามาอันนี้เขาเรียกเส้นอะไรไม่รู้ท่าประจันปะ ท่าประจันแถวเนี้ยก็จะมีพวกพวกยาแผนโบราณยาหม,มองอมสม,มุนไพรเนี่ยตอนเนี้ยเยอะอแล้วก็ถัดเข้าไปในท่าประจันก็จะเป็นพวกแผ่นพระท่าพระจัน์ดังมากเราผ่านมาสองเส้นทางสวยไห<ะ>มสวยค่ะเนี่ยดูฝั่งเนี้ย uh huh. เห็นไหมก็ประดับไฟสวยๆแบบเนี้ยใช่ครับเดี๋ยวพี่กำลังจะพาหนุไปเสาสิงสา เสาวชิงช้าโวยเสาวชิงช้าอยู่ข้างหน้าเราเห็นเปล่าไหนอ่ะเห็นเปล่าอ๋อเห็นแล้วเห็นยังเห็นแล้วใครมาไหมไม่เคยครั้งแรกใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงพี่จะเป็นครั้งแรกของหนูเสมอโอ้ย เส้นทางที่สามครับเส้นทางที่สามแล้วนะวันนี้เส้นทางสุดท้ายเส้ทเนทางสุดท้ายมันจะเป็นจุดแริ่ต้นของเรายัยสไม่เก่งใจกูเลยใช่ไหมครับใช่ป่าวครับโอ้นทางสุดท้ายจะเป็นจุดแริ่ต้นของเรานะฮะจัดสิครับรออะไรกับถนนสาธรวิทยุตรงนี้ เป็นแยกเขาเรียกว่าสาทรอนอร์ธิวาสใช่ครับไฮไลท์ของมันอยู่ที่ไฮไล<อ>ท์สะพานขึ้นสกายวอล์กข้างบนที่ชอบมาถ่ายโฆษณาถ่ายละครถ่ายเอ็มวีที่เป็นสวยๆอ,อ,อ่ะอ่าใช่เนี่อยู่บนนี้ถนนนี้เป็นถนนสาทรมันเป็นถนนที่ย่านธุรกิจไเนาะใช่ไหมครับวันรถจะติดมาก นะครับแล้วก็สองข้างทางก็เป็นบริษัทออฟฟิศทำงานเยอะมากเลยโรงเรียนเพียบประเด็นคือที่ปิดก็เพราะว่ามันไปตัดพระรามสี่เข้าวิทยุอะไรเงี้ยโอเคมาถึงนี่แล้วแยกพระรามสี่ปกติเดี๋ยวนี้เวลาเราฟังเพลงอ่ะเราก็จะฟังจากยูทูบจากจุกแต่วันเนี้ยพี่จะพาหนูไปฟังหัวใจพี่ที่พี ลบภารกิจสามเส้นทางแล้วเส้นทางที่หนึ่งพระรามแปดเส้นทางที่สองราชดำเนินไปจบเสาชิงช้าเส้นทางที่สามสาธรวิทยุอ่ะแอบว่าให้หนูชอบอันไหนมากที่สุดใช่ไหมชอบอันที่สองอันที่สองคือหนูชอบตรงราชดำเนินใช่ไหมไปเสาชิงช้าใช่ไหมชอบตรงไหนครับชอบตรงแบบพอดีอืม ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนูชอบวัดเดยอะหน้าตาเหมือนคนไม่คยเข้าวัดนะทำไมชอบรูปสองชอบแบบความกำแพงโบราณอะไรอย่างเงี้ความกำแพงคืออะไรวะกำแพงวัดนะโอ๋อกำแพงวัดกำแพงวัดพระแก้วใช่โอเคชอบตรงคือสวยใช่ไหมใช่ชอบป้อมชอบตรงกำแพงแล้วก็บริเวณรอบๆวัดพระแก้วใช่ไหมใช่สวยงามใช่อืม แล้วรูทหนึ่งกับรูทสามนะก็ชอบเหมือนกันฟิลแบบคือหนูอันหนูอันเป็นคนชอบแบบว่าอะไรที่มันดีแม่น้ำเนี่ยแต่แต่เป kind of ็นคนที่แบบว่าชอบอะไรที Disney ่มันแบบว่าโบราณโบราณมากกว่าอืมเลยว่าชอบดูวินเทจวินเทจนิดนึงก็คือจริงๆสรุปก็คือให้ให้คะแนนที่ชอบที่สุดคือรูทที่สองน่าจะดัเนินสอวชิงชาร์ดสำหรับ EP นี้ พาสาวสวยของเราน้องใบมิ้นไปทำภารกิจก็คือเที่ยวสามเส้นทาง,ทางก็ถือว่าประสบความสำเร็จเย้แล้วก็ฝากช่องกบลอนไว้ด้วยฝากกบลอนไว้ด้วยนะฮะทางช่อง The s t a t e Time นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจให้เราสองคนด้วยนะครับเฮ้ยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอีพีหน้า กบจะพาไปไหนนะจ๊ะสำหรับอีพีนี้เดี๋ยวต้องไปส่งน้องกลับบ้านก่อนแล้วเจอกับอีพีหน้าครับผมบ๊ายบายถ้านึกถึงกบล้อมนึกถึงอะไรครับไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวใช่ไหมเท่านั้นเลยได้ได้ใช่ไหไปไหนก็ไม่รู้ไปเที่ยวแน่นอนต่อไปนี้หนูจะรู้ตลอด